พี่เบนเขาก็ไปแบบว่าไปกินน้ำของย่าอยู่ด้วยกันแหละแต่ต้องแยกข้าวคิดดูอะอยู่แฟลตห้องห้องแคบๆสมัยก่อนแฟลตในสิบมันก็จะห้องเดียวเล็กๆอันนี้แฟลตในหาดมันก็จะมีหลายห้องขึ้นมา คราวนี้ ลูกชายอ่ะไปกินน้ำย่าก็เขาจะมีน้ำกระติกน้อยอ่ะตู้เย็นเคลื่อนที่เขาอ่ะเขาก็จะใส่เฮลซ์บลูบอยน้ำแข็งไว้แล้วเด็กอ่ะ มันก็อยากกินใช่ไหมพี่เบนนะเขาก็จะไปกินของย่าไง แล้วเขาก็ไปยกโซดน่ะแล้วย่าเขาก็จะเขาก็เหมือนว่าจะด่าลูกชายเราแต่ด่ากระแทกเราอ่ะ อย่างงู้นอย่างนี้อ่ะก็เลย นั่นแหละตอนหลังแกรำคาญหลานอ่ะแกเลยย้ายไปตาขางแหละเล่าให้ฟัง คราวนี้ แกก็ไปอยู่กับน้าใช่ไหม ก็หลายปีอ่ะเป็นสิบปีอ่ะนะ เราไปหาแกก็ไปหาน้าแกก็ไม่สนใจเราสวัสดีค่ะเราก็ไม่เป็นไรปีใหม่ไปอะไรก็ไปหาตลอดแหละแกก็ไม่ใจอ่อน จนแก อายุห้าสิบห้าแกเป็นกุ๊กอยู่ที่โรงแรม แกรนด์ทาวเวอร์นะคะเอ่ยน่าจะเอ่ยชื่อได้นะ แม่สามีนี่เป็นกุ๊กนะคะกุ๊กโรงแรมห้าดาวเลย แล้วเขาก็ห้าสิบห้าปีแกก็ลาออกที่จริงหกสิบถึงจะเกษียณละเขาก็ทางโรงแรมเขาก็ไม่อยากให้ลาออกแล้วเพราะย่าฝีมือดีมากๆ คราวนี้ ลาออกกลับไปอยู่สุพรรณ ไปอยู่สุพรรณแล้วแกลำไส้ไม่ดีอะค่ะ แกผ่าตัดลำไส้อะนี่คือเรื่องนี้จะบอกให้ฟังว่าหมอบอกสาเหตุมาจากย่าเวลาแกทำงานปวดเมื่อยร่างกายแกก็พาราหนึ่งเม็ดพาราสองเม็ดยาพารานี่แหละค่ะ แล้วยาพาราเนี่ยกินได้ตลอดแบบไม่ต้องกินข้าวเงี้ยแกก็กิน คราวนี้ ยาเนี่ยมันไปกัดกระเพาะค่ะ กระเพาะก็ค่อยๆเป็นแผลเป็นแผลไปเรื่อยๆไม่ใช่กระเพาะนะลำไส้ คราวนี้มีจะพออายุห้าสิบแกปวดท้องหนัก ก็ไปหาหมอปรากฏว่า ลำไส้แกเป็นรูใหญ่เลยขยายแล้วหมอบอกว่าลำไส้เน่านะคะเน่าไป เน่าไปคืบหนึ่งอ่ะพี่น้องคืบหนึ่งเลยมันดำหมดเลยหมอก็ต้อง ผ่าผ่าตัดตัดลำไส้ส่วนที่มันเน่าออกไปมันเน่าเลยนะคะหมอบอกมันเน่าแล้วดำเลยย่าปวดท้องนะพอเขานี่ดูคือน้ำในเวลาเรากินอาหารไปน้ำย่อยน้ำอะไรในลำไส้อ่ะ มัน มันซึมออกตรงรูลำไส้ไปอยู่ในช่องท้องนะคะ คราวนี้หมอดูด น้ำนั่นออกอ่ะน้ำที่มันออกไปอยู่ในช่องท้องนอกลำไส้อ่ะ ได้มาเป็นถังๆเลยพี่น้องคิดดูอ่ะแต่ย่าเขาก็ตัวใหญ่ขอจั่วอวบอ้วนด้วยนะ แล้วก็ตัด ตัดลำไส้ทิ้งไปสองคืบ เกือบศอกนึงก็ศอกนึง แล้วก็ขอโทษนะคะ ก็ต้องเปิดหน้าท้องเนาะ อุจจาระใส่ถุงอุจจาระออกทางหน้าท้องเนี่ย แล้วก็ไม่มีใครดูแก้วก็กับสามีก็ไปรับแกมาจากสุพรรณ เอามาอยู่ที่แฟลตก็ดูแลแก อืม ก็ไม่ได้รังเกียจเช็ดแผลเช็ดอะไรเอาถุงอึอะไรไปทิ้งให้อ่ะ เวลาทำอะไรให้ย่าก็น้ำตาไหลแบบว่า อืม พูดแล้วสะเทือนใจ อ๋อ ไทยบ้านยอดห้วยสวัสดีค่ะ แม่จะต้มจืดหน่อไม้ค่ะ คราวนี้ เวลาทำอะไรให้ย่าก็น้ำตาไหลอ่ะ เขาก็คิดว่าเขาได้ แรกๆเขาได้เกลียดเราไว้อะไรทำนองเนี้ย เออ นั่นแหละ ตั้งแต่นั้นมา เขาก็รักแก้วมาจนแบบ รักลูกชายเขายังบอกว่ารัก รักลูกสะใภ้ยิ่งกว่าลูกชายเนี่ย เนี่ยแหละคนเราเนาะ แรกๆก็ตั้งป้อมแก้วก็เลยตั้งปณิธานไว้แก้วมีลูกสะใภ้นะ แก้วจะรักเนี่ย รักลูกสะใภ้ยิ่งกว่าลูกตัวเองเนี่ย ลูกชายก็บอก ไม่เคยร้ายกับลูกสะใภ้เลยนะคะ เพราะว่าการมีลูกสะใภ้ที่ดีมากๆเลย เขารักลูกเรา เขาดูแลลูกเราอ่ะ อืม เพราะฉะนั้นเราต้องรักเขานะคะ อย่าไปนี่ เพราะสุดท้ายเราก็จะได้พึ่งเขายามแก่เฒ่าหรือเจ็บป่วยมาแหละเนาะ นี่ค่ะ เดือดละปุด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  แม่ก็หั่น หมูไป นี่นี่เล่าสวนฟังนะคะ ตอนนี้แม่ย่าอายุแปดสิบสาม แปดสิบสี่แล้วเหมือนกันที่สุพรรณเวลาไปหาก็โอ้ยบอกว่าไม่ต้องทำอะไรให้กินก็ทำนู่นทำนี่กางมุ้งให้ บอกว่าเดี๋ยวกางเองก็ไม่ได้ เดี๋ยวกางไม่ตึงอะไรอย่างเงี้ย แกก็เมื่อไหร่จะมาหาแม่อีก เมื่อไหร่จะมาหาแม่อีก เราทำงานเราก็ พักบ้างอะไรมั่ง นี่จะไปอาทิตย์หน้านะคะ วันที่สิบห้าสิบหก มันจะมีออกพรรษา ออกพรรษานี่เขาไม่หยุด แต่ว่าเราจะ ไปหลังออกพรรษาเป็นวันเสาร์ มันจะมีงาน